ก็สามารถถอดออกได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ เป็นสายที่ทนความร้อนเป็นพิเศษนะครับ ผ่าให้ดูเลยนะครับ ผ่านฟิลเตอร์กรองไฟถึง 2 ชั้น ได้ไฟที่นิ่งและ clean สุดๆนะครับ ก็คือวัสดุดีครับผม สายไฟคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานกรองไฟก่อนจ่าย อีกขั้นให้ได้ไฟนิ่งๆ เน้นๆ นี่ครับ ป้องกันแรงดันไฟเกิน ป้องกันแรงดันไฟตก ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันกำลังไฟเกินนะครับผม ผ่านทดลอง QC อย่างละเอียดตั้งแต่ตัวประกอบถึง burn-in test เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้ามีคุณภาพส่งต่อถึงมือลูกค้า สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิว power supply คุณภาพดีราคาสุดคุ้มจากแบรนด์ DTECH นะครับนี่จะเป็น power supply เกรด High End จากทาง DTECH เลยนะครับ พัฒนามาเป็นตัว DTECH 750 วัตต์ 80 Plus Bronze นะครับ ตัวนี้เป็น power supply ที่ค่อนข้างเสถียรนะผมในการจ่ายไฟเดี๋ยวมีรีวิวแบบเจาะลึกเต็มๆช่องพี่บังให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับโอเค นี่คือหน้าตาของกล่องนะครับ เป็น แบบเหมือน Counter Strike เลยนะบ่งบอกว่าเป็น Power Supply เหมาะกับ gaming เลยนะครับนี่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย จริงๆ ถ้าอธิบายเป็นภาษาไทยด้วย จะน่าซื้อแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวปรับปรุงกันต่อไปนะครับ โอเค ในส่วนของภายในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะ นี่ ก็จะมีที่ใส่สายที่เอาไว้ถอดนะครับ เพราะว่าตัว power supply ตัวนี้สามารถถอดสายได้แทบทุกสายเลยนะครับ คือเรียกว่าทุกสายเลยแล้วกันนะช่วยให้เราจัดสายไฟง่ายแล้วก็ประกอบคอมง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สายเนี่ยเป็นสายแบนอีกด้วยนะครับช่วยให้การจัดสายทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเลย นี่คือใบรับประกันนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้นี่อันนี้ก็เป็นสาย AC นะครับ ก็เป็นสายที่ค่อนข้างหนาคุณภาพโอเคเลยนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว power supply กันนะครับ นี่ พัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่รูในการระบายความร้อนขนาดใหญ่ช่วยให้ power supply ตัวนี้ระบายความร้อนดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสวิตช์นะครับ ประมาณนี้เลยเสียงการกด นี่ก็ถือว่าเสียง ถือว่าโอเคนะครับ ดูแน่นหนามีคุณภาพนะครับ แล้วก็ในส่วนของไส้ในต่างๆ ทำออกมาใช้ได้นะครับ ก็มีแบรนด์ DTECH อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมียี่ห้อ DTECH Rating Power 710 วัตต์ 80 พัทนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะบอกในส่วนของสเปคการจ่ายไฟนะครับ หลักๆเลยให้เราดูตรงนี้นะครับ 12 โวลต์ 62.5 แอมป์ก็โดยรวมแล้วจะอยู่ประมาณ 750 วัตต์นะครับ สามารถใช้กับสเปคคอมที่กินไฟหนักๆได้เลยนะครับ สามารถใส่พวกชุดน้ำได้นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับการ์ดจอได้สูงสุดแล้วเรา RTX 3070 หรือว่า i7 นะครับ Ryzen 7 อะไรอย่างนี้ supply ตัวนี้รองรับนะครับ นี่นะโอเคเรามาดูในส่วนของ ด้านหลังนะครับ นี่ ก็สามารถถอดออกได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับนี่ ส่วนสายนะครับจะเป็นสายที่ทนความร้อนเป็นพิเศษนะครับช่วยให้เวลาไฟมันโหลดหนักๆผ่านสายไฟเนี่ยทำให้สายไฟมัน ไม่ละลายนะครับก็คือทนความร้อนสูงนั่นเองคุณภาพประสิทธิภาพดีนะครับเป็นสายแบนด้วยนะครับช่วยให้การจัดสายไฟการ ประกอบคอมง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองถอดออกมาให้ดูนะครับนี่ถอดได้นะครับนี่ครับ การเสียบการถอดต่างๆค่อนข้าง แน่นหนานะครับ นี่ครับ ดู หัวมาครับ เป็นสีทองนะครับ ช่วยการจ่ายไฟเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีที่เสียบสายไฟเลี้ยง CPU สายไฟเลี้ยงการ์ดจอนะผมมีมาให้ถึง2เส้นเลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นสายไฟเลี้ยง CPU แล้วก็จะมีพวกสาย SATA สาย Molex ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตัวสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูนะครับผมว่ามีสายอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็ จะเป็นที่เสียบสายไฟเลี้ยง CPU นะผมปรับไป1สายอันนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยงตัว การ์ดจอนะครับนี่ครับ PCIe ก็จะเป็นนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ การ์ดจอที่ว่ากินไฟหนัก Power Supply DTECH 710 วัตต์ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับต่อมาก็จะเป็นสาย Molex นะครับนี่ ให้ Molex มา2หัวนะเอาไว้ต่อพวก controller ต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสาย SATA นะครับไว้เสียบกับ SSD หรือว่า controller ชุดลงชุดน้ำนะครับก็มี2นะครับ3 4 5 6 7นะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับส่วนสายนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนั่นเองนะครับถือว่าให้สายมาค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพามาดูฟีเจอร์ที่เขาแปลเป็นไทยให้นะผมว่าฟีเจอร์ของ Power Supply DTECH ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวแอดป๊อกขอเปิด ชีตให้ดูกันนะครับนี่อันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของด้านในนะผมเขาผ่าให้ดูเลยนะครับผ่านฟิลเตอร์กรองไฟถึง2ชั้นได้ไฟที่นิ่งและ clean สุดๆนะครับก็คือวัสดุดีครับผมสายไฟคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานกรองไฟก่อนจ่ายอีกขั้นให้ได้ไฟนิ่งๆเน้นๆนี่ครับประมาณนี้เลยนี่ครับแล้วก็คุณสมบัติต่างๆนะผมใช้วงจร DC to DC ให้ทุกการโหลดเสถียรเพื่อการทำงานเต็มประสิทธิภาพสูงสุด ครับแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับผม multi-layer นะครับหมดกังวลไฟกระชากแรงดันไฟตกฟ้าผ่า power factor ผมให้พลังงานที่สะอาดมีประสิทธิภาพลดสิ่งรบกวนและประหยัดพลังงานนี่ครับผมอย่างนี้น่าสนใจไหม แล้วก็ตรงนี้ครับผมรุ่น710 วัตต์นี้ออกแบบโดยใช้ power factor correction นะครับ เป็น 12 โวลต์รางเดี่ยวนะ ต่อวงจรโดยควบคุมให้แรงดันกับกระแสไฟอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมลดค่าความผิดเพี้ยนเพื่อให้ได้พลังงานสะอาดเสถียรและมีประสิทธิภาพสูงมากกว่า 90% นี่ได้รับใบรับรอง 85 อย่างถูกต้อง แล้วก็มีมาตรฐานต่างๆนะครับผมเช่น ป้องกันแรงดันไฟเกิน ป้องกันแรงดันไฟตก ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันกำลังไฟเกินนะครับผมผ่านทดลอง QC อย่างละเอียดตั้งแต่ตัวประกอบถึง Burn In Test เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้ามีคุณภาพส่งต่อถึงมือลูกค้า นี่ครับเป็นไง น่าสนใจมากเลยนะครับผมแล้วก็มีพวกระบบ safety นะครับผมใช้ capacitor คุณภาพสูงเพื่อประสิทธิภาพ และความเสถียรที่ดีนี่ เป็นไงครับ น่าสนใจมากๆเลยผมการรับประกันเต็ม 3 ปีนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ตาม advice แล้วก็ร้าน Shopee เลยนะนี่ครับประสิทธิภาพดี710 วัตต์มีมาตรฐานด้วยเนี่ยราคาเพียงพันนิดๆเท่านั้นเองครับผมไม่ถึง 2,000 นะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Power Supply DTECH 750 วัตต์ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะผมในส่วนของฟีเจอร์นะ ทีนี้ถ้าใครอยากดูการ test ประสิทธิภาพเต็มๆ การโหลดหนักๆนะผมว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่าผมแนะนำไปดูช่องพี่บังเลยนะผมช่องซอนคอนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถคลิกไปดูลิงก์ได้เลยนะครับเพราะว่าพี่บังค่อนข้าง test อย่างละเอียดเลยนะครับเอาละครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดป๊อกด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปรีวิวอุปกรณ์ gaming gear หรือว่าอุปกรณ์ที่เอาไว้ประกอบคอมแบบนี้ก็ฝากกดปุ่มกระดิ่งไว้เลยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับโอเคครับแอดป๊อกไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ